ให้ตายมุส
ฮิวฮิว
อืม
ไม่กดยากันนะมั้งเขาทำว่า
ฮิวหน่อยครับเฮล
พอแล้วมั้ง กดแค่อาทิตย์เดียวพอละ ไอ้เหี้ยยังดอกหนึ่งอยู่ไอ้สัตว์คุย ส่งทีเดียวได้แล้ววะเป๊ะจัดไอ้เหี้ย
ปั้นนะปั้นนะ
ปั้นเหรอกันก่อนได้ปะ
อืม
กันดีกว่ากันก่อนดีกว่าเดี๋ยวกี่วิ่งไปไหนแล้ว
เออ กันใครเออกันก็ได้กูจะไปตีปั้น
โอเคโอเค
ตีปั้น
เดี๋ยวผมกันให้ก่อน
อยู่รอดูของปั้นเลย
เฮ้ยสะท้อนไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มาถึงสะท้อนท็อปก่อนเลยไอ้เหี้ยต่อหน้ากูเลยอะแบบ
ฮะใครวะ เออ
ใช่
ต่อหน้าต่อตาไอ้เหี้ยหมายถึงกูเนี่ยไอ้เหี้ย
วิ
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
เหี้ย
อ้าวพวกมึงไม่ออกมาก็เหรอไอสัตว์
เด้ อ
โดน
พี่เลแบนยิงหงายเลย
กูโดนไอ้เหี้ยรอยยิ้มแม่งตอกเลยที่สัตว์เมื่อกี้
ยิงหน้าคว่ำเลย
โหเหี้ยช็อตเมื่อกี้ยังสวยเลย
เลแบนตาย ยอม
นี่ไง
เหี้ย
เด็ดแค
นี่
นี่
่
ไง
ไงตายเลยความหมด
ไม่
นี่ไง
เลย
หมายถึงไอโพอะไอโพยิง
ไปให้หมดไอ้เหี้ย
ไปหมด
พวกมึงโคตรสวยเลยไอ้เหี้ย
ไอตัวใหญ่อะเสือกไม่สะท้อนมันนะไอสกิลลักอะ
ไปหมดเลยพี่เลย
ไอโพอะหมายถึงไอโพอะ
ไอตัวเล็กๆลูกกระจอกหายหมดเลย
เออ
แล้วยิงไอหมัดให้กูทีดิ ตายละ
มาสโมโต้ดิ
อันงี้คุ
เนี่ย
เฮ้ยกระตุกว่ะ
เออ
ชื่อ เมื่อไหร่นั่นเมื่อกี้ใครโดดมาปั่นวะกูเฮียเลือดยังเต็มอยู่เลยนั่น ยิงแบบสามแฉกเมื่อกี้ ช่วยอยู่ครับพี่ชายเฮียมันตีแต่นูไว้เฮ้ยดูดินูสามตัวมันล็อกหมดเลยอะเฮซาเลียนเอลแปลงนี่มันล็อกเรียงตัวเลยนั่น
อ่า
มันไม่ล็อกกูดิ
ไอ้เฮียมันล็อกแต่นูไอ้สัตว์สามตัว
ตีวงล้อมเข้าไปตีเข้าไป
จบปั้นดิ จบปั้นดิ
หมายถึงปั้นใหญ่อะเอานี่ไงสะท้อนไอ้เหี้ย
ก็วันใหญ่อะ
เออกำแพงกำแพง
พี่จะล็อกอีก
ปั้นดีปั้นดีหมายถึงปั้นใหญ่ไอ้
กำแพงกำแพง
เอ้ย
ล็อกอีกวิชาล็อกอีกสวย
เหี้ย
เออนั่นแหละ
ล็อกไอ้ด้อมล็อกไอ้ด้อมล็อกไอ้ด้อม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 ล็อกอีกอย่าตีอย่าตีล็อกอย่างเดียวอย่าตี นี่อ่ะ 39
โอ้ยเหี้ย50,000มาสุโบโต้
ไอ้เหี้ยเอาไงกับมันดีวะอีวีไอ้สัตว์
พี่ชายเข้าไปบ้านละเรียบร้อยหมอหมดเลย
โยโย่จ้าเหรอโยโย่จ้าเหรอ
นี่ไงโยโย่จ้า
ไอ้เหี้ยบ้านสองตัวฮารินสองตัว
ไอ้เหี้ยตอนแรก
ไอ้กระบี่
กูก็ไม่ยิงมันนะไอ้สัตว์พอยากิพูดทั้งนั้นแหละกูต้องยิงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยก็ยั่วยั่วจ้า
โอ้
ไอ้เหี้ย
ยเหี้ย
โอ้ยตัวบนยิงกู
ยิงหน้าคว่ำหมดเลยว่ะ
ยิงไม่ถึงเลือดกูโดนตายชิ
ไอ้เหี้ยลืมกดไว้ เอาวีหน่อยมา เอาวันนี้ไม่ใส่ของอันนี้
ที่รักเลย
โอ้โห
แล้วเหรอ
ไม่สะท้อนเลย
เอ้ยลูดอฟลูดอฟ ครับ
กูร้อมกูไม่ทำงานเลย
ลูดอฟลูดอฟ
ดูดอม ดูดอมใส่แล้วไม่สะท้อนไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ เออไอ้เหี้ย
ดูดอมโง่ไอ้เหี้ย
ลูดอฟกู
ตีปั้นดิ
เอาอีสาน เอายาหมด
อ้าวเฮียตายได้ไงวะ
โอ้ยมาซูโมโต้อีกแล้ว40,000
ไอ้รอยยิ้มไอ้สัตว์พอกูกดยาแล้ววิ่งหนีกูเหรอ
เกิดมาแล้วนะครับเกิดมา
เออเออ หิวอยู่ ฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
โอ้โหเฮียน้องพลอยยิงกูแรงจังวะ
เยี่ยม ลุยไฟโอ้โหไม่ลุยไม่ได้ว่ะ
นะ
อ๋อกูลืมปิดไอ้เฮียลืมปิดจอกูถึงว่า
โอ้ยไม่มีใครให้ตีเลยเว้ย
จริง
ทำไมกูเล่นแล้วรู้สึกแปลกๆ
แบบ วิ่งมาก็ล้มเหมือนกันโอ้โหเหี้ยในบ้านโคตรเยอะเลยสัตว์
ไม่มีใครให้ตีเอามาตีปั้นมา เออเอามาตีปั้น
เอามาจอปั้นใหญ่มา เปลืองยาเฮียเก็บไว้เล่นมันอื่นฮะ
เดี๋ยวยาใช้ไม่หมดอีก
กดยาไป มันก็ไม่ลงวอไอ้เฮีย
โอ้โหเอ้ยกูกำลังง้างเลย
อือหือ
ไม่ใช่ว่ากดยามาสู้นะเฮียก็แค่ไม่ลงไงล่ะ ง่ายดีเฮีย
เฮ้ยใครยิงมันสะท้อนวะ
มันเกินเลือดอ่ะ
แม่ง
มาแล้ว
<laughs>
ผมเอง
อีวิมึงยิงวิใส่มันดิเฮีย
มันยั่ว
โยเย็ดโยเย็ด
ไอ้กีไปซ้ายเขาไปขวา
ยิง
เออ
วิไม่ท้อนหรอก
ยากิตามโย
โยโย่จ้าโยโย่จ้าเร็วๆ
ไอสัตว์ยากิรอด
ตาย
เออโยโย่จ้า
ใครยิงกู30,000มานะ
โบ๊ะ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 บะบะโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโอ้โหไม่ทอนเลยอ่ะโอ้โห
อุ้ยกูตายจะได้
ชื่อต่อยหมอยอยู่ไหนวะหาชื่อตัวเองไม่เจอเว้ย
ลงหรือเปล่า
วิ่งมาพร้อมพินนี้ที่ได้เลย
อันดับ 16 อ่ะอันดับ 16อ่ะ
ไปยั่วกันขึ้นไปยั่วกัน เรายิ้มหน่อย
วิ่งมากับพินนี่ยังไงก็ตายที่อ่ะ
หมายถึงใคร
หมายถึงมึงตาย
เราเนี่ยตาย
ต่อไอ้เหี้ย
อุ้ย
วิ่งมากับพินยังไงก็ตายแม่งไม่คิดพินเลยสัตว์
นี่ล็อก เออนั่นแหละยิงอย่างนั้นถูกต้อง
ไม่คิดพินอะไรล่ะกูไปก่อนเพื่อนเลยไอ้สัตว์
อ้าวกูยืนอยู่กลางวอกูยืนอยู่กลางวอตั้งนานกูยังไม่ตายเลยวะเนี่ย
โอ้เอลชาวสวน
โอ้โห เมื่อกี้แรกก็ยากสู้ปึ้ม
อะไรอ่ะ
ยาต่อยหมอยยา
เฮ้ยบาเรียนไป
โอ้สัตว์วิ่งอยู่นั่นแหละไปปะไปเรียกแล้วไป
เออ เออเออ
มันลงกี่ตัววะเนี่ย
เยอะอยู่นะแต่ว่ามันไม่น่าจะได้ออกบ้านเนี่ย
เยอะเหรอ
สงสัยเราเยอะกว่านี่นะ
อืม
มันลงทะเบียนเท่าไหร่วะ
วิ่งไปแล้วมันลุยไปแล้วเข้าไปแล้ว
ก็นั่นไง เยอะๆจ้า
ร้อย
กูว่าแล้ว
อ๋อ
สองสามศพ
หายหมดเลยอ่ะ
แบบว่าอยู่ดี
โทษทีพี่ชายโทษทีพี่ชาย
เออ
ก็หายวาบเลยอ่ะ
มันก็ยิงเข้ามาพลาดมาเมื่อกี้เนี่ย
เออเออ
เฮ้ยมันเกิดอะไรวีอ่ะ
ไอ้เหี้ย ไวมากเกิดไวอ่ะ
ที่เข้าไปแล้ว
เออไวจัด
ก็มันไล่ล่อพอดีไง
เอาอีกแล้วได้อีกแล้วอ่ะอย่าคิดได้อีกแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูไปแล้วไอ้เหี้ยไม่ตีละ
สะท้อนกูทีวะอีวินี่อ่ะ นี่อ่ะโดนฮาคิตายเขา
วัด
กูตีมันแค่9,000แล้วทำมันสะท้อนตายได้ไงวะ
เฮ้ย กูตายได้ไง
โดนกระบี่ยิงไงไอ้โดนกระบี่แทงไง
สัตว์ฮารีอยู่ในบ้าน ฮารีอยู่ในบ้าน
กูยืนไกลๆกันไอ้เหี้ยกู
ใช่เหรอ
อืม
ยืนไกลๆก่อน
เลือดกูต้อง26,000มันแทงเท่าไหร่วะ
อ๋อไอ้สกิดรัก
ในบ้านหน่อยไอ้เหี้ย
อย่ามอง มองกู
ยิงไม่โดนนี่
หมื่นนะดิ
เอ้า
ล็อกวันพี่ล็อกวันกูต่อ
เอ้า พี่ก็รู้ไหม
สวยพี่สวย
มันจะล้มได้ไง
อ่า
แข็งใจไว้โอเค damage เสริม
มาแล้วมาแล้วไอ้เหี้ยรอยยิ้มตายแล้วมั้ง
damage เสริม
เอ้ยเรแบนกลับมาแล้ววะ
อุ้ย
โอ้โหสี่มือ
เฮียอัมสเตอร์ดัมวิ่งมายิงกู
เหี้ย
แต่เลแบนกับสหายสุรานี่ไม่ใช่เจ้าของเดียวกันหรอวะ
กูจะถึงหมอมาแล้ว
เจ้าของเดียวกันกับโทน้ำ
เจ้าเดียวเท่าเออโทรน้ำไปมา
วัยรุ่นแถวบ้านแปลง
ใครวะ
โอ้โห
ไอ้นั่นน่ะชื่ออะไรวะ อุ้ย
มันรอดวายแปลงเมื่อกี้
ก็42,000นะเมื่อกี้หน้าขมำ รอยยิ้มหยุดตีกูทีวะไอ้เหี้ยเหมือนตอนที่กูกับกำจัดอะ
เออ
ยิงไกลยังวะ
อุ้ยโอ้โห
เฮ้ยมันโดนรถพิษ
ใครมันยิงกูวะ
โอเค
ไอ้ดอน
ฟรีดอมไล่ใครวะไม่สาว
ไอ้แบรนด์มันไม่ใช่นินเหรอวะ
หนูมัน
ไอ้
นี่
แปลงร่าง
เหี้ย
กูจะตีหมอใหม่ไอ้สัตว์รู้สึกไงพวกมึงอะ
มันแปลงร่างเป็นหนูแล้ว
รู้สึกไงเหี้ยรู้สึกไง
อีวิไอสัตว์
เอโยจ้า
วิ่งวิ่งมาแบบไม่สนใจใครจะตีหมออย่างเดียวอะ
โอ้ยตายแล้วกูโหยเหี้ย
ไป
โอ้ย
อ๋อเขาทำข้างกันวะ
ไม่ให้
เก็บดิ
ไอ้ชิ้นนี้ตีไม่ได้วะ
วิ่งไปแทงเอววิ่งไปแทงเอวโอ้โหปล่อยมันวิ่งไปแทงเอวกัน
เอา ไอ้ปั๊บเอาดิ
ตายอยู่ดีว่ะ
เฮ้ย
นี่ไง
ทำไมตายวะ
ไอ้เหี้ย
อ่ะทำไมมึงตีไม่ได้เมื่อกี้ไอ้สัตว์
ตายอยู่ดีว่ะ
เออมันตีไม่ได้อะ
ไปแย่งกูอีกไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มันกดแก้ล็อกเหรอวะ
โดน มันปากระบี่
โอ้ยสัตว์
ไป ดีนะไอ้ปั๊บบังลุกกระสุนให้กูขอบคุณมากเพื่อน
โอเค
จะท้อน19,000
ปัวปลาปัว
โอ้
เกือบแล้ว
ปลา
โหย้ายร่าง
ตีไหวเกือบแล้ว
ปัวปลา
สอง รอบ
เกือบแล้ว
โห ออแตดหน้าแหกไปเลย
เห็นยืนอยู่พักนึงกับหมอ
โอ้โหเอ้ยเอ้ยไม่ข้างไม่ข้างไม่ข้าง ไปดิไปดิไปดิ
เออ
กูตายแล้วมั้งเนี่ยเอาไปแล้วหนึ่งไปแล้ว
เออเออโพไซดอนเออ
ในบ้านมีตัวปะมีคนอยู่บ้านปะบ้านเราอะ
น่าจะมีนะ
ถ้าไม่ถ้ามีจะไม่เกินหมอ
โหอยู่ในอธรรมอยู่ฝั่งนี้หมดเลย
ดาเมจเสริมไอ้สัตว์
เออเฮีย
ดาเมจเสริม
ว่ามายืนฮิวกันทำไมตรงนี้วะกูไม่เข้าใจว่ะ
ดาเมจเสริม
ก็ข้างในไม่มีใครเลย <laughs> ข้างในมีแต่อธรรม
อืม
เราไว้พี่ชายมันยิงอยู่
โอ้ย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 โอ้โห
แกงก็หวานเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อีวิไอสัตว์
ยั่วยั่วจ้า
เดี๋ยวก็วูบกันหมดหรอก
ยั่วยั่วจ้า
อือหือ
อุ้ยกูเสียว
ดาเมจกูหมื่นเดียวอะ
หาย
เฮ้ยธนู
ไอ้เหี้ยรอยยิ้มไม่แวะเลยเหรอเดี๋ยวนี้
โอ้ย
หมอกูเพิ่งมาไอ้สัตว์อื้อหือ
เอ้ย เหี้ย
อยากตายว่ะไอ้เหี้ยแม่งสัตว์อยากทำข้างไอ้เหี้ย
เอ้า หมอกูมีฮิวนอกวอลซะแล้ว
อ้าว
ไอ้เหี้ยคือหมอกคือมันไม่
อ้าว
ไอ้เหี้ยกูกดเกิดพอดีนะเมื่อกี้กด
ตาย
ไปช่วยอยู่
เกิดมากำลังกดฮิวแล้วก็ ออกนอกวอลไปเลยกวย
เฮ้ย26,000กูไม่ตายอ่ะตายแล้ว
อ้าว
เยี่ยมเอาตัวไปถูกให้แล้ว
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไป
เฮ้ย
ไปต่อ
กูไม่ทันได้โดดเข้าเลยตายกันเป็นแถว
รับเกาะ 55 20M
อุ้ยเอาตัวไปถูกให้แล้ว
บุบบับบุบบับบุบบับ ท็อปท็อปมาเร็วมาเร็ว
นี่ไงอยู่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกูไปแล้วไอ้สัตว์
อยู่ข้างหลังช่วยอยู่ข้างหลังกูช่วยอยู่ข้างหลังกูตาย
โอ้โห
เฮียอีวิ
เหี้ย
กูเองกูก็ให้เออเอ้าไม่ตาย
ไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยอีวิกดยาเหรอวะ
ไปไป
เออก็บอกแล้ววันนี้กูยิงเข้าแค่9,000เอง
อย่า
กูตีมัน900เมื่อกี้เนี่ย
เออ
เฮียโคตรสมเพชเลยวะ
ดีมาก
โบบะโบบะโบบะโอ้โห
เออว้าว ถูกต้องดีมาก
เหี้ย
หมอมาเกิดได้พี่เจ้า
แสงเขียวที่ปลายอุโมงค์อ้าว
เฮียเพิ่งฆ่ามันตายเมื่อกี้เองวิภาวดีอ่ะ
ไอสัตว์
วิ่งออกมาเจอมาแล้ว
โดนข้างหลังเฉย
ดีมากดีมาก
หมดแล้วมั้งในบ้านอ่ะโอ้ยมีว่ะเต็มเลยว่ะ
อืม
104นั่นมึงตายหรือว่า <laughs> มึงยืนเป็นอมตะวะ <laughs> วิ่งมาถึงเจอ104ยืนอยู่
ตัวละครบั๊กอะ
กำลังสะท้อนอยู่
เอา
โดนค้างเลยโดนล็อกไว้
ตาย ตายในท่ายืน
หนวดขาว
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
เอาไปแล้วหนึ่ง
ปีศาจตามมาติดติด
หมดไป <laughs> ไม่น่าวิ่งเลยแม่งเลยสัตว์เก็บล็อกโดนบันไดเหี้ย
กูเห็นเลยก็เห็นเลย
โหในบ้านเต็มเลยนี่ว่า ถึงว่าวิ่งเข้ามากันเต็มเลย พวกอาธรรม ต้องวิ่งเข้าไปบ้างแล้วว่ะ
ยิงปังกัน
รอยหมอย
แซดบอยแซดบอยไหนเฮียแซดบอยไม่ตาย เฮ้ยนี่พี่เกียวเห็นปะ
สะกิดสะกิด
สะกิด สะกิดอยู่สะกิดอยู่
เอ
สะกิดอยู่เออ
อ คืนนี้ไม่ต้องมาสะกิด
พ่อมึงไอ้เหี้ยแม่งไม่รู้จะ
มัตสึบุโตะ เทพเทพหายไปไหน
ฮะ มาซึโมโต้ไหนมาซึโมโต้อยู่วงฟ้านี่เขาก็โดดมาสีโท มาซึโมโต้ไหนก็หาไม่เจอไอ้จ้า
อีวิถึกว่ะ อีวิถึกว่ะไอสัตว์มาดิ
โอ้ย
เออ โอ้โหไอ้สัตว์
ไป
นี่อีกตัว
ไม่แต่ตอนเมื่อกี้เกือบถึงหมอแล้วแม่งกำลังจะดีดนิ้ว ใส่หมอมัน
สัตว์คิดถึงน้องน้องคูโบต้าวะคูโบต้าไม่ลงหรอวะ
โอ้ยสัตว์
อืม
ยืนเมื่อกี้5-6ตัววิ่งเข้ามาไม่เหลือสักตัว
เอาไปดิไปดีนั่นอะไปดิ
โอ้ย หน้า
เอาไป
เออ
ความ
ดิอี
พาไป
ไปดิครับ
เนี่ย
เหี้ยไม่มีวิ่งไปแล้ว
ไปดิ
แถวนี้ธนูเยอะว่ะไอ้อะ
ข้างหลังข้างหลังระวังวงแดงวงตรงวงแดง
เออแถวนี้แม่งเถื่อนเนี่ย
ระวังตรงวงแดง ระวังตรงวงแดง โอ้โหงายความหน้า
ระวังข้างหลังไอ้แป้ง ก็แตกแล้วไปแล้วมั้งมึงอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ใครไป
กูไปเหี้ยไอ้สัตว์
นี่
โอ้โหมึงรอดจากปานฟ้ากูสองรอบเลย
ไอ้เหี้ย
เดือด
ไม่น่าเลยไม่น่าเอาตัวไปบังเลย
เฮ้ยมังกรขั้นสูง
เดี๋ยวก็รู้ไอ้สัตว์เดี๋ยวก็รู้ใครจะไป
เฮ้ย
เออไอ้เหี้ยเหี้ยจริง
เซซิเลียนยิงไอ้สัตว์กูตายเลย
เดี๋ยว
เนี่ย
เดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะไปใครอยู่ใครจะไปเดี๋ยวก็รู้
รู้จริงรู้เหลืองไอ้สัตว์
ไอ้โพโดนผม
อุ้ยไอ้เหี้ย นิดเดียวเอง
อ่ะยิงทำยิงโดนทำไมตอนมันตายแล้วไอ้สัตว์
หงายเลย
ไอ้โพมันเกิดใหม่แกวะ
พี่ดำในบ้าน
นี่ไงล่ะพี่เจียวไม่จับมันให้อยู่ดีๆ
อืม โอ้ย อุ้ยหลบหลีกว่ะหลบหลีกหลบหลีกหลบหลีกมาซื้อมาซื้อกูหลบหลีก
เมเสริมไม่สับ
เออเออเอออย่ายั่วจ้าไม่ยั่วสักทีสัตว์ไม่ท้อนสักทีล่ะ
เสียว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 
เออ
<laughs> เสียวเฉย
เสียวอะไรอย่างงี้
เสียวเสียว
เฮ้ย ใครไปดึงมือมันไว้น่ะ
<laughs>
เสียวไม่ล่ะ
แหมอยู่มันวิ่งมาจนถึงบันไดเลย
ดึงกลับมา
เออ
เสียวไปล่ากู40,000
กำลังจะล็อกเลย
ข่าวสาร มี ตายแล้วนะ
เชือดนิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
ใครมันท้อนอยู่ในวงนั้นนะ
ไอ้เหี้ย ไอ้ตอนนาทีสุดท้ายนี่แหละกูชอบสะท้อนแบบรัวๆเหี้ย แม่งไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรครับ
หมายถึงโดน
โอ้ยสะท้อนไปเถอะไอสัตว์23,000
โอ้ยเหี้ย
32,000อ่ะ
ตาย
โอ้ยตายแล้ว
มาแล้วมาแล้วไม่มีคนจับด้วยไม่มีคนจับ มาส่งเข้ามาพวกมึงอะ
เชือดนิ่มๆด้วยรอยยิ้มเธอ
เอ้ยอย่าไปอยู่ข้างหน้าสิวิ่งมา
โอ้โห
กูว่ารูดอฟ
หมัดแม่งดึงมือ
แน่ๆไอ้เหี้ย
ดูดอกไม่เลิศเลย
สกิดพี่เจ้าเออเสื้อรูดอฟไม่เลือด
สะเก็ดสะเก็ด
ต้องวิ่งมาพร้อมกันสองตัวมันจะได้ผ่านด่านในตัว
หวายสัตว์ กลับไปใช้น้องมังกรดีไหมเนี่ย
เออ เนี่ยปานลอก
เออปันหลบ ปันหนึ่งมาเอามาทำไมอ่ะ
เอ๊ะ
ปั๊บหลุดไปให้สองแล้ววะ
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
ล็อกไม่
แบบนี้ไม่ต้อง
ล็อกไม่อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
หลุดมา
เฮ้ยขอสะท้อนหน่อยขอสะท้อนหน่อย
ไอ้สุดท้ายไอ้สุดท้าย
โอ้โหตีหมอเพลินเลยสัตว์อแดปทีฟ
ขอสะท้อนหน่อยโอ้ยืนว่ะไอสัตว์ยืนเฉย
โอ้โห ไอ้ช็อตสุดท้าย
อืม
อุ๊ย
อืม
อุ๊ย น่ารักเป็นไปมุย
พวกเขาอยู่ข้างนอกไอ้นั่นไงในกันไงแปลงแม่งรอดักรอข้างนอกไง
เออ
พอดีอะตรงกลาง
ไม่พอช็อตสุดท้าย 3 นาทีสุดท้ายกูวิ่งมังไหน
เลยได้
อืม
อืม
เออมาแย่งพวกแม่งไอ้สัตว์ไม่งั้นแม่งกูไม่ได้ขนาดนี้
เยี่ยมเลย พูดเลย
ไอ้สัตว์แม่งเสวยสุขกันอยู่ข้างในบ้านไอ้เหี้ยสัตว์
มันไม่ออกไปอ่ะ
รู้สึกมันแผ่วๆจังวะ
ไอ้เหี้ยตอนแรกกู
ไม่แม่งมีแต่ธนูไอ้สัตว์
อยู่ทำเลทองแม่งอย่างดีเลยสกอร์กูดีจัดไอ้เหี้ยทำเลทอง
โอ้ยเหมือนไปยืนปั๊บแต้มอยู่ข้างในแม่งมีแต่ธนู
เออ สักพักแม่งไม่ไหวว่ะกูสกอร์ดีข้างในก็สกอร์ดีว่ะกูต้องเข้าไปแย่งกันสักหน่อยไอ้เหี้ย
<laughs>
เหี้ย
เออกลับมารอตีพวกตีหมอเนี่ย